ราชาแห่งวงเวทตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด อาวุธใหม่ เมืองฉีจีในเวลานี้อยู่ๆก็ได้เปลี่ยนจากโชคร้ายกลายเป็นพรอันประเสริฐทำให้ไม่จำเป็นต้องกังวลปัญหาใดๆเลย ซึ่งสำหรับสามกลุ่มอิทธิพลใหญ่นั้นไม่สามารถลงรอยกันได้ง่ายๆแน่แต่ทว่าเผ่าเอลฟ์เองก็ไม่มีทางยอมแพ้ง่ายๆด้วยเช่นกันตอนนี้สถานการณ์ก็ดูซับซ้อนอยู่ไม่น้อยคงทำได้เพียงแค่ร่วมมือกับเผ่าเอลฟ์เพื่อสร้างกองกำลังเผ่าเอลฟ์ให้มั่นคงและเร่งรีบพัฒนากองกำลังเมืองฉีจีให้แข็งแกร่งทรงพลังขึ้นเผ่าซูเหรินนั้นไม่ได้อยู่ในการสั่งการของเมืองฉีจี ในขณะที่ชูเทียนจำเป็นที่จะต้องมีกองกำลังในการกำราบกลุ่มอื่นหรือสร้างความมั่นคงให้กับตนเองโดยผู้เชี่ยวชาญหอการค้าปาฏิหาริย์กำลังฝึกฝนและพัฒนาการวิจัยของพวกเขาอยู่ ดังนั้นในเวลานี้จึงจำเป็นที่จะต้องพัฒนาอาวุธให้ร้ายกาจยิ่งขึ้นกว่าเดิม แน่นอนว่าเรื่องดังกล่าวนี้จึงทำให้ชูเทียนและเมิ่งชิงอู่จึงต้องหมกตัวอยู่ที่อาณาจักรต้าเซียอยู่เป็นประจำที่สำนักเมคาของอาณาจักรต้าเซียมีต้าเซยจือกูเซียนซิลและตาเฒ่าหยุนเทียนเหอที่ดูแลด้วยตนเองคนแก่ทั้งสองตอนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญเขตแดนผู้แท้แล้วดังนั้นจึงทำให้พวกเขามีความแข็งแกร่งและยังหนุ่มยังแน่นกว่าเมื่อก่อนในขณะที่อายุขัยของพวกเขาก็ยืดยาวออกไปและยังมีเวลาอีกหลายสิบปีที่จะยังคงสามารถเป็นเสาหลักให้กับหอการค้าปาฏิหาริย์ได้ ท่านประธานและรองประธานโปรดชม นี่คือโรงงานใหม่ที่เป็นระบบอัตโนมัติที่ควบคุมโดยปัญญาพูดของหอการค้าปาฏิหาริย์ ผู้อาวุโสทั้งสองได้กล่าวออกมาด้วยความภาคภูมิใจเพราะว่าโรงงานที่สร้างขึ้นมาใหม่นี้นับว่าเป็นสิ่งที่โดดเด่นรุ่งโรจน์ของหอการค้าปาฏิหาริย์เป็นอย่างมากเลยมันเป็นโรงงานอัตโนมัติที่มีภูมิปัญญาเป็นของตัวเองทั่วทั้งทวีปแห่งนี้มีที่แรกและยังจะเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ด้วยจะทำให้หอการค้าปาฏิหาริย์สามารถนำกำลังคนไปทำเรื่องอื่นๆได้ซึ่งนำมูลค่ากลับมามากมายกว่าเดิมหลายเท่านัก ตาสเวจือกูเซียนซิลได้เดินเข้ามาหาฉูเทียนพร้อมกับกล่าวเพิ่มเติมว่าพวกเราได้สร้างระบบการผลิตยุคใหม่ขึ้นมาแล้วนับจากนี้ไปการสร้างยันเวทและอุปกรณ์อื่นๆแม้แต่สินค้าทั่วไปจะไม่ใช่งานที่ยุ่งยากอีกต่อไปรวมทั้งพวกเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้คนจำนวนมหาศาลอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟฟ้าพลังเวทกระทะพลังเวทมือถือหรือแม้แต่คอมพิวเตอร์พลังเวทตลอดจนแก่นของสินค้าทุกอย่างโรงงานแห่งนี้จะสามารถผลิตได้อัตโนมัติทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่ต้องหยุดพักเลย ชูเทียนและเมิ่งชิงอู่ที่รับฟังคำแนะนำไปก็เดินชมไปรอบๆด้วย โรงงานแห่งนี้ไม่ได้มีขนาดเล็กอย่างแน่นอนมันมีเครื่องจักรกลสองร้อยเครื่องความเร็วในการผลิตมากกว่ามนุษย์หลายร้อยเท่านักดังนั้นจึงสามารถประหยัดจำนวนแรงงานที่ยอดเยี่ยมในการผลิตถึง หนึ่งพัน คนเลยนอกจากนี้ยังเป็นการผลิตที่ไม่มีความผิดพลาดและความเหนื่อยล้าอีกด้วยสามารถผลิตได้เต็มกำลังด้วยประสิทธิภาพสูงสุด มันสามารถลดจำนวนของคนได้ถึง หนึ่งพัน คนทำให้หอการค้าปาฏิหาริย์มีคนเพียงพอที่จะนำมาใช้ในการพัฒนางานและสินค้าได้มากยิ่งขึ้น ชูเทียนจึงได้สอบถามออกไปในตอนนั้นว่าเราต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ในการสร้างคอมพิวเตอร์พลังเวทหนึ่งชุด ภายใต้การควบคุมของปัญญาพูดนั้นด้วยการสร้างวงเวทอัตโนมัติและประสิทธิภาพในการสกัดกลั่นที่แม้แต่กำลังคนก็ยังเทียบไม่ได้ แต่เท่าหยุนเทียนเหอได้กล่าวออกมาอย่างภาคภูมิใจ ทุกๆวันจะสามารถผลิตได้หนึ่งชุดนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่แทบจะไม่อยากเชื่อเลย เอ๊ะ ทุกๆวันผลิตได้วันละหนึ่งชุดอย่างนั้นหรือนับว่าช้ามากๆอย่างไรก็ตามการผลิตก็เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นการทำได้เช่นนี้ก็ถือว่าสมเหตุสมผลแล้ว เมิ่งชิงอู่ก็รู้สึกพึงพอใจอยู่ไม่น้อยแม้ว่าความเร็วของปัญญาพูดยังค่อนข้างจำกัดแต่ทว่าด้วยข้อบกพร่องดังกล่าวนั้นมันจะได้รับการพัฒนาไปเรื่อยๆเมื่อมีข้อมูลเพิ่มขึ้นอีกอย่างไม่ว่าจะเป็นคลังสินค้าต่างมิติระบบเคลื่อนย้ายระบบการคลังระบบการสร้างอาวุธตลอดจนการพัฒนาการตรวจจับทุกอย่างนั้นจำเป็นต้องใช้ข้อมูลมหาศาลเพื่อส่งให้กับปัญญาพูดในการควบคุม ปัญญาพูดนั้นนับว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง ก่อนที่ฉูเทียนยังไม่ประดิษฐ์สิ่งนี้ขึ้นมาเมิ่งชิงอู่ก็ไม่สามารถตระหนักได้ถึงประโยชน์ของมันเลยแม้แต่น้อยแต่ในตอนนี้นางสามารถค้นพบได้แล้วว่าไม่สามารถขาดปัญญาพูดไปได้เลย เมืองฉีจีที่มีหลิงและหมายเลขสองมันถือว่าเพียงพอมากแล้วอย่างไรก็ตามหากว่ามีปัญญาพูดเพิ่มมากขึ้นมันก็ยิ่งจะเป็นการดีมากกว่า หลังจากนี้ไม่เพียงแค่คอมพิวเตอร์พลังเวทเท่านั้นแต่จะต้องผลิตสุดยอดคอมพิวเตอร์ออกมาด้วยซึ่งจะต้องดีกว่านี้ ชูเทียนได้กล่าวออกไปยังสองผู้อาวุโส สำหรับความคิดของชูเทียนแล้วนั้นนี่ถือว่ายังไม่เพียงพอเขาจึงได้กล่าวต่อว่า นอกจากนี้พวกเรายังจำเป็นต้องสร้างโรงงานอัตโนมัติขึ้นให้มากกว่านี้ด้วยภายในหกเดือนตาเซียจะต้องมีสิบแห่งส่วนเมืองเล็กออตโตแมนจะต้องมีห้าแห่งและเมืองฉีจีจะมีอีกยี่สิบแห่ง แต่เท่าทั้งสองคนที่ได้ยินถึงกับหายใจติดขัดทันทีนี่นี่มากมายขนาดนั้นเลยหรือ นี่คือขั้นต่ำเท่านั้น เมิ่งชิงอู่ได้รีบกล่าวแทนฉูเทียน การผลิตนั้นถือว่าเป็นศูนย์กลางการพัฒนา แม้ว่าหอการค้าปาฏิหาริย์จะไม่มีเงินมากมาย แต่ด้วยทรัพยากรที่มีอยู่ในตอนนี้ ก็สามารถใช้ได้มากกว่าหนึ่งปีซะอีก ในขณะที่ก็มีนักวิชาการเผ่านมอีกเป็นจำนวนมาก เรื่องกำลังคนนั้นไม่จำเป็นต้องกังวลเลย ทรัพยากรที่มีในตอนนี้ของพวกเราให้นำมาใช้ในการผลิตโรงงานอัตโนมัติก่อนเลยนะ หลังจากนั้นค่อยทำรายงานส่งไปให้กับหัวหน้าฝ่ายการผลิตเมืองหญิงหญิงก็ได้ ตาเซยจือและตาเฒ่าหยุนเทียนเหอก็พยักหน้าทันที จากนั้นฉูเทียนก็รีบกล่าวออกมาทันที พวกเราต้องการดูอาวุธที่ข้าได้มอบหมายให้ไป ยอดเยี่ยมเลย ตามที่ท่านประธานได้มอบแบบแปลนให้มานั้น ด้วยสมาชิกนักวิชาการ ห้าร้อย คน ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานี้ ได้ทำการวิจัยและพัฒนามา เมื่อเร็วๆนี้ก็ได้รับความร่วมมือกับปัญญาประดิษฐ์ทำให้การวิจัยของพวกเราได้ก้าวกระโดดเป็นอย่างมาก ทำให้อาวุธพลังงานและเครื่องป้องกันสามารถสร้างขึ้นมาได้สำเร็จแล้ว ฉูเทียนเมื่อได้ยินดังนั้นถึงกับรู้สึกประหลาดใจเลยทีเดียว เช่นนั้นก็พาข้าไปดู ตาสวยจือได้นำด้ามจับกระบี่ที่ทำมาจากโลหะขนาดพอมือ และสนับมือโลหะป้องกันที่มีสีดำเมี่ยม ออกมาให้ฉูเทียนและเมิ่งชิงอู่ดู สำหรับฉูเทียนและเมิ่งชิงอู่ที่เป็นผู้ดูแลสำนักเมคา ซึ่งไม่จำเป็นต้องอธิบายเกี่ยวกับโครงการวิจัยต่างๆให้กับทั้งสองคนนี้ฟังเลย เทคโนโลยีทั้งหมดนั้น ทุกอย่างก็มาจากที่สองคนนี้เป็นคนริเริ่มก่อนทั้งหมด เมิ่งชิงอู่เองก็หาได้ใช่คนธรรมดาไม่ นางที่มีทักษะเรียนรู้และความจำที่เป็นเลิศ ถือได้ว่าเป็นปรมาจารย์ของเทคโนโลยีผู้นำเหล่านักวิชาการของสำนักเมคาเลยก็ว่าได้ นี่คือกระบี่พลังเวทและเกราะพลังงาน ซึ่งเป็นศาสตราวุธที่หอการค้าปาฏิหาริย์ได้ทำการพัฒนามาช่วงหนึ่งแล้ว แน่นอนว่าไม่ได้ทำให้เมิ่งชิงอู่และฉูเทียนต้องประหลาดใจแต่อย่างใด อาวุธพลังเวทของหอการค้าปาฏิหาริย์นั้น มีทั้งการโจมตีระยะไกลมาก อย่างเช่น จรวดทำลายล้าง ในขณะเดียวกันก็ยังมีอาวุธระยะประชิด พร้อมกับเครื่องมือป้องกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นกระบี่พลังเวท และโล่พลังงานที่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่สมบูรณ์ แต่แน่นอนว่าเมื่อเทียบกับอาวุธพลังเวทอื่นๆแล้วนั้น มันกลับเป็นอุปกรณ์ที่มีเทคโนโลยีสูงกว่า แม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นเทคโนโลยีหลักที่ฉูเทียนได้เป็นคนเตรียมการขึ้นมาก่อนก็ตาม แต่ทว่ากลับต้องใช้เวลาหลายเดือนในการวิจัยและพัฒนาขึ้นมา ในเวลานี้ด้วยพวกเขาที่มีเงินทุนและทรัพยากรมากมายเพียงพอ จากการล้มเหลวนับพันครั้ง ท้ายที่สุดแล้วก็สำเร็จจนได้ กระบี่พลังเวทและโล่พลังงานนั้น มันใช้แท่งพลังงานสีขาว โดยที่ตาเฒ่าหยุนเทียนเหอได้หยิบด้ามกระบี่ขึ้นมา พร้อมกับกระตุ้นวงเวทอักขระไปด้วย ก่อนที่จะปรากฏเป็นเหมือนกับลวดลายอักขระมากมาย พร้อมกับแผ่แสงไปรอบๆ เกิดเสียงดังหึ่งๆจากลำแสงที่เปล่งประกาย มันพุ่งขึ้นมาจากด้ามกระบี่ กลายเป็นใบมีดคมกระบี่ โดยพลังที่ควบแน่นนั้น ดูส่องสว่างสดใส ซึ่งแฝงไปด้วยความผันผวนของพลังงานที่แผ่ออกมาเต็มไปด้วยความเข้มข้นและอันตรายไปพร้อมๆกันกระบี่ลำแสงนี้มันมีพลังมากกว่าปืนใหญ่เครื่องยิงหนักหลายเท่านักในระยะใกล้ๆมันสามารถที่จะทะลวงพลังวิญญาณคุ้มกายของผู้เชี่ยวชาญเขตแดนผู้แท้ได้อย่างสบายเลยดังนั้นการต่อสู้ระยะประชิดจึงนับว่าทรงพลังไม่น้อย อืมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมากๆจากนั้นฉู่เทียนก็จ้องมองไปยังสนับแขนแล้วสนับแขนพลังงานนี้ล่ะมันใช้ยังไง หากเทียบกันแล้วเมืองชิงอู่ดูจะสนใจเทคโนโลยีโล่พลังงานมากกว่าในขณะที่กระบี่พลังเวทนั้นสามารถใช้ในการต่อสู้ระยะประชิดได้ดีแต่ทว่าโล่พลังงานนั้นมันแตกต่างออกไป หากว่าสามารถพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันได้แล้วแล้วก็เช่นนั้นก็ย่อมสามารถสร้างพลังงานป้องกันกับสิ่งประดิษฐ์อื่นๆได้ไม่เพียงแต่ป้องกันร่างกายได้เท่านั้นแต่ยังสามารถสร้างการป้องกันลูกปืนใหญ่หรือจรวดทำลายล้างหรือแม้แต่เรือเหาะที่สามารถใช้ในการต่อสู้ได้และสุดท้ายก็เป็นโล่พลังงานป้องกันเมือง ในตอนนั้นตาเฒ่าหยุนเทียนเหอก็สวมปลอกแขนพลังงานดังกล่าวเข้าไป พร้อมกับเปิดใช้งานวงเวทอัคระ พรุด สนับแขนพลังงานก็ปลดปล่อยไอน้ำออกมาหมุนวนไปรอบๆและยังแผ่พลังงานออกไปรอบๆด้วยสามารถปกคลุมร่างกายได้ถึงสองในสามส่วนพลังงานที่ปลดปล่อยออกมานั้นมันไม่ได้รวมตัวกันเป็นจุดเดียวเหมือนกับกระบี่พลังเวทแต่เป็นเหมือนกับคลื่นพลังที่ไหลวนโคจรไปมาอย่างรวดเร็ว โล่พลังงานนี้ก็ใช้แท่งพลังงานสีขาวด้วยเช่นกันซึ่งมีพลังงานที่รุนแรงหมุนวนไปรอบๆสามารถป้องกันการโจมตีทางกายภาพได้ทั้งหมดพลังงานคุ้มกายของมันนั้นได้แผ่ปกคลุมจุดอ่อนทั้งหมดของร่างกายเอาไว้สามารถที่จะป้องกันการโจมตีจากผู้เชี่ยวชาญเขตแดนผู้แท้เขตแดนอาณาจักรพูดปฐพีได้ทั้งหมดเลยดวงตาของเมืองชิงอู่ที่เห็นดังนั้นถึงกับเป็นประกาย อืมแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก หากว่าแม้แต่นักรบธรรมดาทั่วไปสามารถต้านทานผู้เชี่ยวชาญผู้แท้เขตแดนพูดปฐพีได้แล้วแล้วก็ความสามารถของกองกำลังพวกเราก็จะเพิ่มขึ้นมาขนาดไหนกัน แต่ช่างน่าเศร้านักหากว่าสามารถผลิตอาวุธเหล่านี้ได้ก่อนหน้านี้แล้วก็สงครามที่ผ่านมาคงจะไม่เสียหายขนาดนี้ อย่างไรก็ตามในเมื่อการวิจัยพัฒนาประสบความสำเร็จแล้วการจะผลิตออกมาจำนวนมากนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้ว ฉูเทียนก็พยักหน้าอย่างพึงพอใจ เทคโนโลยีป้องกันนี้นับว่ายอดเยี่ยมมากเลยทีเดียว ในตอนนี้เราควรที่จะผลิตอาวุธพิเศษที่สามารถใช้ในการก่อสงครามได้แล้ว เมืองชิงอู่ถึงกับขมวดคิ้วแน่น อาวุธสงครามพิเศษอย่างนั้นหรือ ฉูเทียนจึงรีบกล่าว เรือเหาะปาฏิหาริย์นั้นมีพลังที่อ่อนด้อยจนเกินไป ข้าคิดว่าจะทำการสร้างอาวุธทำลายที่มากกว่านั้นอีก พวกเราที่มีปัญญาพูดในมือ มีเรดาร์ตรวจจับ จรวดทำลายล้าง ปืนใหญ่เครื่องยิงหนัก และก็โล่พลังงาน หรือแม้แต่อื่นๆ อีกทั้งอาวุธต่อสู้ทางอากาศที่ยังขาดอยู่ หากว่ารวมมันทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วก็ มันจะเป็นอาวุธที่ทรงพลังในน่านฟ้าเลยทีเดียว ด้วยคำพูดดังกล่าวนี้ ถึงกับทำให้หัวใจของทุกคนถึงกับบีบรัดอยู่เหมือนกัน เพราะปัญญาพูด เรดาร์ตรวจจับ จรวดทำลายล้าง ปืนใหญ่พลังเวท หรือแม้แต่โล่พลังงาน หากว่ารวมสิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกัน ก็จะกลายเป็นเรือเหาะที่ทรงพลัง และมีพลังทำลายล้างสูงมากๆ อาวุธเช่นนี้ จะทำให้ทุกคนต้องหวาดผวาอย่างแน่นอน บางทีอาจจะสามารถทำลายอาณาจักรขนาดเล็กได้เลย ในขณะเดียวกัน เมืองชิงอู่ก็กล่าวออกมาว่า เพียงแค่เทคโนโลยีเดียว พวกเรายังต้องใช้เวลาไม่น้อยเลย ข้าคิดว่าปัญหานี้ยังไม่จำเป็นต้องแก้ไขในตอนนี้หรอก ดวงตาของเมืองชิงอู่ก็ดูครุ่นคิดอยู่พักหนึ่ง ส่ายหน้าไปมา ก่อนที่นางจะกล่าวว่า อืม การวิจัยและพัฒนาอาวุธที่ซับซ้อนขนาดนี้ ถึงแม้ว่าจะมีปัญญาพูดช่วยเหลืออยู่ก็ตามที อย่างน้อย พวกเราก็ต้องใช้คนที่มีความสามารถเป็นจำนวนมาก แม้แต่เงินทุนและทรัพยากรอีกมหาศาล ข้าเกรงว่าหอการค้าปาฏิหาริย์ในเวลานี้ คงยังไม่เพียงพอที่จะสนับสนุนโครงการนี้ ในขณะที่เงินทุนของพวกเราเองก็มีขีดจำกัด ข้าคิดว่าในเวลานี้พวกเรายังไม่พร้อม ฉูเทียนก็รู้สึกสงสัยอยู่ไม่น้อย เอ๊ะ พวกเราไม่ได้ร่วมมือกับโนมหรอกหรอ ถึงได้ขาดคนที่มีความสามารถน่ะ แม้ว่าเหล่านักวิจัยโนมนั้นจะมีมากมาย แต่กลับไม่รู้วิธีการทำงานของหอการค้าปาฏิหาริย์เลย ดังนั้นพวกเขาจึงไม่รู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีของพวกเรา ที่เพียงพอต่อการปรับปรุงและเรียนรู้ ลำพังโครงการหอการค้าปาฏิหาริย์ในเวลานี้ก็มีจำนวนมากแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีเหล่าโนมเข้ามาช่วยก็ตามที แต่สิ่งประดิษฐ์ที่พิเศษของพวกเรานั้น ก็ยังนับว่าขาดคนอยู่ดีนะ เงินทุนและทรัพยากรเองก็เป็นปัญหาด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นกระบี่พลังเวท หรือแม้แต่โล่พลังงานนี้ ที่จริงแล้วก็ยังเป็นอาวุธทั่วไปอยู่ดี เอ๊ะ นี่ข้าใจร้อนไปอย่างนั้นหรือ ฉูเทียนก็คิดใคร่ครวญว่าควรจะแก้ไขปัญหาอย่างไรดี ทันใดนั้น เวยเวยอันก็ติดต่อผ่านมือถือมาหาเขา นางได้กล่าวออกมาด้วยความตื่นเต้นว่า ศิลาก่อเกิดของป่านิรันดร์ได้ใส่เข้ามาในคลังสินค้าต่างมิติแล้วนะ ข้าและท่านพ่ออยู่ที่เมืองฉีจี ท่านอยู่ที่ไหนหรือ มาหาข้าเร็วเข้า หืม ราชาเอลฟ์งั้นหรอ ฉูเทียนก็นิ่งงันและจ้องมองไปรอบๆทันใด อืม หลานซือโหลเตอร์นั้นเป็นราชาเอลฟ์ที่ฉลาดหลักแหลมเป็นอย่างมาก เขาได้ตั้งใจที่จะทำการปฏิรูปเผ่าเอลฟ์อย่างแน่วแน่ ในขณะที่ความจริงแล้วนั้น เผ่าเอลฟ์ทั้งหมดต่างก็ต้องการนำต้นไม้แห่งชีวิตกลับไปยังป่านิรันดร์ แต่เพราะราชาเอลฟ์เข้าใจดีว่า คนของป่านิรันดร์นั้น หากว่ามีต้นไม้แห่งชีวิตแล้วแล้วก็ พวกเขาจะสามารถปิดดินแดนของตนเอง และแยกตัวเป็นอิสระจากโลกใบนี้เลย แต่ถึงกระนั้น การที่เผ่าเอลฟ์ได้ต้นไม้แห่งชีวิตไป มันก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องอะไรอีกจริงๆนะหรือ ฮึ มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้หรอก ต้นไม้แห่งชีวิตนั้น แน่นอนว่าจะสามารถปกป้องเผ่าเอลฟ์ได้ ทำให้พวกเขาสามารถที่จะแยกตัวออกมาเป็นโลกส่วนตัวมายุ่งเกี่ยวกับโลกภายนอกได้ แต่ว่าการปิดเผ่าพันธุ์ตัวเองไม่ติดต่อกับใครนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าหวาดกลัวไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นอสูรวิญญาณ และมนุษย์ในทวีปแห่งนี้ ต่างก็เติบโตเร็วเป็นอย่างมาก นั่นจึงเป็นไปไม่ได้เลย ที่เหล่าเอลฟ์จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่มีพลังแข็งแกร่งที่สุดตลอดไป แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ใช่ตอนนี้หรอก หากแต่เป็นอีกหมื่นปีหลังจากนี้ พวกเขาอาจจะกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีจำนวนแค่หยิบมือก็เป็นได้ สำหรับราชาเอลฟ์ที่ต้องการปฏิรูปในครั้งนี้ เมืองฉีจีก็คือกุญแจหลักของเขา เอ เช่นนั้น ทำไมเมืองฉีจีไม่ใช้ทรัพยากรของป่านิรันดร์ล่ะ เหล่าเอลฟ์ที่มีความสามารถนั้นมีมากกว่าเหล่าโนมซะอีก ทรัพยากรของเผ่าเอลฟ์เองก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเหล่ายักษ์ใหญ่อื่นๆมากนัก